สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าพี่น้อง มันร้อน cooking very
วันนี้สามีทำกับข้าวเองนะคะเอ่ออะไรนะ sausage
German sausage
อ่า German sausage
Bratwurst
ไส้กรอกเยอรมันแล้วก็อันนี้อัน
potato.
มันฝรั่งค่ะ potato นะคะมื้อนี้พ่อยก็คือเก่าพี่ๆคะเฮ็ดนึงเสียก๋วยเตี๋ยวมื้อนี้สั่งมาค่ะมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดเนาะจ้าเนาะมาค่ะ วันนี้สั่งมานะคะ มันจะมีบางช่วงที่ว่าพ่อยบ่หิวก๋วยเตี๋ยวเลยแล้วก็บางช่วงที่ว่ากิน เครื่องเคียง ผักโหระพาก็จะอันแบบนี้แน่เพราะว่าหนูเก็บมาจากบ้านยายค่ะ เก็บมาจากบ้านยายก็จะ มันก็สิบ่งามในจักหน่อยนึงแต่ว่ามันก็เป็นผักปลอด ผักปลอดสารพิษ บักพริกขาว จิ้มกับน้ำพริกกะปิเหมือนเดิมนะคะ อืมแซ่บวันนี้ก็น่าจะไม่ได้ทำอะไรมากมายนะคะ วันนี้ก็ อ่าน่าจะจัดของนิดๆหน่อยๆค่ะ พรุ่งนี้ลูกค้าเข้าแต่เช้า แต่ว่ามื้อนี้ได้นอนบ้านอยู่จ้ะพี่ๆ ช่วงจะสิ้นปีอ่ะลูกค้าเข้าเยอะมาก Airbnb อ่ะพี่ๆคะลูกค้าเข้าหลายอีหลี ช่วงจะสิ้นปีอะค่ะ เป็นแบบนี้ทุกปีเลยค่ะ ช่วงจะสิ้นปี บางบางบางปีจองมาก็ปีใหม่เลยอ่าพลอยล็อกวันไว้ค่ะ อยากอยู่บ้าน บักพริกขาว อืมส่วนนั้นไหนแซ่บย้ำหน่อยวันนี้ร้อนเนาะ
ร้อน
อืม
พัดนิดหน่อยลม
แต่ last night อ่ะ อ่า windy
อืม
มีลมมากเลย เมื่อคืนนี้พ่อยนั่งหนาบ้าน พวกเพื่อนสามีกับป้าสามีมาเยี่ยม เพื่อนสามีกับป้า ลุงมาเยี่ยมค่ะ ลมแห้งแห้งเมื่อคืนน่ะ อัปเดตสามสี่คลิปพูดแหละค่ะเพราะมีเวลา คลิปมันหลายบทวิดีโอมันเยอะค่ะ อืมแซ่บอืมพริกขาว
อร่อยไหม
อร่อย
แซ่บ
อืมหิวข้าวจนสั่นค่ะพี่ๆค่ะหนูอ่ะ อืม แบบ อืม อย่าดื้อลูก นั่งอยู่ซื่อๆหมาก็ได้ เออ พริกขาวกะแซ่บ ก๋วยเตี๋ยว อืม อร่อย พี่ๆอ่ะ ลูกค้าถามพลอยอยู่ว่า เช็คอินได้ตอนไหนอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพลอยก็บอกเขาไปว่าเช็คอินได้ตลอดเลยเนาะจ้ะ บ่ได้ fix ว่าตอนใดเนาะค่ะเอาที่ว่าเอาที่ลูกค้าสะดวกเลยจ้ะ อืม เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ลมจังซี้ล่ะค่ะพี่ๆค่ะ อืม แซ่บ อยู่เมืองไทยอยากกินอะไรก็ได้กิน
I need to bring this how yeah. Don't have a lunch.
เรียกแก๊ปกดกดกด แก๊ปมาส่งถึงบ้าน ค่าบริการ สิบเก้าบาทยี่สิบบาทบางทีใกล้ๆก็ สิบแปด สิบเจ็ดบาท
Because I bring this plate back.
อร่อย อืม อร่อยเหมือนเดิมค่ะ เรียบร้อยค่ะพี่ๆค่ะ <laughs> บะหมี่น้ำตก กสิเป็นประมาณนี้ละค่ะพี่ๆ ก็จะได้คลายเหงาไป อาจจะแบบว่าบ่ได้อันเว้าอีหยังมากมายพี่ๆค่ะขออภัยหลายๆเด้อค่ะพอดีว่า มันหิวข้าวบัดนี้ก็เลยแบบกินกินกิน <laughs> จั่งซี้ล่ะค่ะกว่าสิแล้วมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งตื่นขึ้นมาพลอยก็จะเป็นประมาณนี้ บางเทื่อตื่นขึ้นมาน่ะหิวข้าวเอาโลด เพราะว่า ตอนคืนกินข้าวน้อยแบบตอนเย็นอย่างเงี้ยค่ะพอพอกินข้าวน้อยอยู่กินไม่ได้เยอะค่ะ แต่ตอนกลางเวียงกลางเว็นน่ะเสียกินหลาย แล้วตื่นขึ้นมาก็สิหิวข้าวประมาณนั้นค่ะ ก็สิเอาไปปลูก เอาไปเสียบไว้ เอาไปปลูกอีก นี่แหละค่ะพี่ๆคะมาทักทายกันประมาณนี้เนาะค่ะเนาะถ้าพี่ๆมักอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ